น้อง
สามวันไม่ใช่นี่
ป้องไป
สองแค่นั้นแหละ
สมผัก สมผักบัวใส่กะหล่ำ ปลาร้าสับ ฝีมือแม่ มากลับมามาแซ่บๆกันครับ
ผมจะอิ่มมาด้วย
แต่ก่อนคนเฒ่าห่อเข่ามาแล้ว
มานอนคืนแล้วแต่ก่อนน่ะ
มันตีเลยพี่น้อง
มา
แต่ก่อนพวกขายเสื้อผงเสื้อผ้าอยู่นี่เต็มเลยสามสี่ห้าวันน่ะ
เบิ่งพี่น้อง
มาก่อนล่วงหน้าตั้งวันหนึ่ง
ไม่ตั้งแต่สมัยผมนู่นนะ
นั่นแหละแต่ก่อนรุ่นนั้นก็
ทำยังไงเลย
กิน แต่ผมทำงานอยู่รองพวกมันห่อเข่าพวกโตอยู่นี่ นอนกินกันอยู่นี่แล้วไม่ได้กลับบ้านกลับช่องแล้ว
แซ่บครับพี่น้อง
หอประชุมเก่าอ่ะ
นู่นพักนู่นน่ะ
ทางโรงเรียนสังคีตอ่ะ
สมผักบัว
นั่นแหละหอประชุมเก่า
ใส่กะหล่ำ
ลองเพื่อนไหนลองเพื่อนรอบกันนี้
จะปิด
พี่น้อง
เรื่องสังเกต
จะจะปิด จะปิดข้างหอประชุมหอประชุมเก่าข้างสังคีตนั่นแหละ
กลับมาจากกรุงเทพ
ทำยังไงเลยครับ
ไปกินเหล้าอยู่บ้านเพื่อน
เขามาขับอยู่นั่นแหละ
ตื่นเช้ามาเมายังไม่ส่างเลย มอไซค์มาก็พวก เบลอาแต่ก่อนนะสมัยก่อนนะ มอไซค์ออกเบลอารุ่นแรกเลยนั่นนะ
พี่น้อง ตุ๋ยเลย
พ่อกับแม่ห่อเข่ามาตามหลัง มันดู
คนแต่เมียก็ร้องตามมาชนสัตว์ประหยัดปัญหา
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่แต่ก่อนมันไม่มีมันสวัสดิการไม่ดีตัวนี้
ปลอมใจเลยนี่
ไอ้ มีบ้าน บ้านไอ้นั่นนะไอ้ยายดาที่ขายแกงใต้นั่นนะ
ข้าวเหนียวข้าวนวล
มุตเวศ ติดกันกับผมนี่จับได้แดงก็ร้องไห้จนลูกกำลังน้อยๆ แล้วก็มาผมมาดำ
แซ่บครับพี่น้อง
แล้วก็มาอาได้แดงแล้วก็เพื่อนก็ได้แดง
ปลาร้าสับฝีมือแม่
โอ้ยอย่ามันได้ผัวใหม่เนาะว่าหันนี่เนาะ
เป็นยังอ่ะ
เป็นยังอีก
รถคันนั้นตำด่าเอาว่าเป็น เห็นเจ้าของไว้มือนึง
รถไหนรถมอเตอร์ไซค์นะ
รถกระบะไอ้ตำ
รถกระบะเราตำดาบเป็นอย่างเราขับรถยนต์
ตำด่าสรพงษ์น่ะ ตำด่ามอไซค์ เพิ่นก็ว่ามันรถผู้ใด ก็ห้องแห้งเดี๋ยวพะนะแล้วก็โอ้สรพงษ์ตัวนั้นพะนะ
บอกเขาตามด่างเฮาเฮาตามเขา
พี่น้อง
เขาเลยตำด่า
สุดยอดเลยครับ
รถใหญ่นะ
แม่นที่ว่าย้ายหนึ่งห้องไว้ว่าหันนะ เขาบ่เห็น
ตามไม่หนีนบอกเป็นหยังดอก
เขาบ่เห็นสรพงษ์ไอ้
อู้พี่น้องนี่ผักบัว
ไฟเลี้ยวหรือเปล่า
ตาม ไอ้ขี่รถนี่จ้าสิเป่าไปทางใดกันเดี๋ยวเหยียบตะพื้ตะพื้
ไปจับมาก็ว่าอย่างหัวอันนึงเหรอ
ไอ้ที่มันเกิดอุบัติเหตุเพราะความประมาทนี่แหละอยากกินเหล้าเมามีสองอย่าง
ครับก็เหยียบไว้เหมือน
เหยียบจะจะเป่าไปไหนที่ออกไปนอกเมืองจริงๆแม่งก็ไม่เห็นแม่งเท่าไรดอก
ปลอมใจเลยพี่น้อง
เมื่อเช้ารถอย่างมากเลย วิ่งมาแต่หนู
สุดยอดเลย
มาแต่รถเขวนเมื่อเช้าเนี่ย
มากมากแต่วันก่อนนุ่นยาวอยู่
มาใหม่ๆ แม่ส่งใหม่ครับ
ใส่
มาถนนแขวนเมื่อเช้านี่รถกำลังเยอะ
เอาไปดอนแฟนนี่
ไปลงแขวน เอาผลไม้รถแขวน
มันจะไม่รู้จะได้ปากมะม่วงมา
มันมันได้พอเย็นมันไปข้างนอกมันร้อน
อืม
นั่งข้างนอกร้อนโพด โอ้เราบังผู้สาวแล้วเหมือนหนาผู้สาวเลยแบบเราบังไว้มัน
ประตูเด้อมื้อนี้ขายเมื่อเด้อมือสิหยุด
หยุดจังไดสงกรานต์ขายดีหยุดหยุดหยุดอยู่
สงกรานต์ไม่เท่าไรดอก คนก็ไปเที่ยวไปนี่หมด
อย่างกัดเดี๋ยวอยู่บ้านสองเลยนะ
วันอาทิตย์จะไปขายจักวันก่อน วันจันทร์ค่อยไปเที่ยว
ไปไหน
ขับรถเล่นน้ำไปแล้ว
ว่าจะไปเขื่อน
บอกขับรถไปคือนี่แหละไปเล่นน้ำตามทางไปเรื่อย
เออ
ลอยน้ำยังหลายอยู่เลย
ปีที่แล้ว วันที่สิบสองก็ไปนั่งกินเหล้าอยู่เขื่อนนี่ไปเจอญาติพี่น้องอยู่นู่นพอดีเลย
แซ่บจวดพี่น้อง
ไปเจอกันก็เลยนั่งกัน ขากลับมากลับมาแล้วก็โอ้ยเด็กหน่อยมันไล่ขากันมา มอไซค์สามสิบสี่สิบคัน มันไล่มาตามทางเลยไอ้พวกนั้นก็เต็มคันรถเลย บ่แม่นรถกระบะเด้ไอ้รถอีแต๊กนั่นนะรถอีแตนนั่นนะ มันไล่ ก็จอดเอาไม้แบบยาวๆแม่ไม้ไผ่ไม้หยังไม้ที่จอดข้างทางนั้น
คำสุดท้ายพี่น้อง
ไล่ตีโอ้ยแต่แม่น มันก็ค่ำแล้วเนาะ จักหกโมงกว่าจะสลัว